เท่าไหร่ละ
เมื่อยเมื่อยเข้าใจว่าเมื่อยฮะ
I stayed ว่ายนะ
เขาหลุดไปอยู่ในโลกของตัวเองแล้วอะ
ตอนนี้ผมเริ่มจะลืมภาษาญี่ปุ่นแล้วเพราะฉะนั้นผมต้องนึกก่อนถ้าเกิดบอกว่า
ไม่คือถ้าใครจำได้นะว่าแบบปลาบนฟ้ามันเคยมีไลฟ์หนึ่งอะที่ไลฟ์กันสี่คนกับนีโอหลุยอะแล้วเขาจะหยุดอยู่ในโลกของตัวเองอะ เนี่ยเขากำลังเป็นอย่างนั้นในชีวิตจริงอะ
อ๋อเป็นแบบตัวแชทใช่ปะที่แบบจะเป็นแบบเงามืดมืดฟ้าฟ้าๆปะ ใช่ไหมใช่ไหม
ฮะ อะไรนะ
อ้าวไม่ใช่เหรอเฮ้ยผมก็ดูนะซีรีส์คุณอะ
ฮะ
นั่นมันอะไรนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่ตอนที่คุณพิมพ์เทคหาภูวินอะ
อันนั้น ไม่ใช่เดี๋ยวอธิบายก่อน อันนี้คือมันจะมีไลฟ์หนึ่งไลฟ์ใน
อ่า
IG ตอนช่วงเล่นปลาบนฟ้า
อ๋อไลฟ์
แล้วเนี่ย
เออ
คือสามคนเขาก็คุยกันอยู่ผมนีโอหลุย แล้วคนนี้เนี่ยเขาก็นั่งเล่นฟิลเตอร์อยู่ในโลกของตัวเองของเขาแล้วก็ไม่แล้วก็
คนเดียวเหรอ
ใช่อยู่คนเดียวนั่งเล่นฟิลเตอร์ แล้วก็ตอบเม้นต์คนเดียวระหว่างที่สามคนกำลังคุยกันอยู่ ก็คือแบบนี้เลย เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยสามคนแล้วเขาก็
เฮ้ยโถโถผมสนใจพวกคุณเสมอนะ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเออก็นึกว่าพูดถึงซีรีส์
แซวเล่นแซวเล่น แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่น
ทำไมคุณกอดอกอ่ะ
เขา
ไปอีกนะ
ก็เขินก็เขิน มัน random มากเลยอะ <laughs> so random เออ
ผมกอดผมเล่นไงคนนี้เขากอดอะไร
เอ้ยแต่ตอนเราก่อนลงบนเวทีก็เข้มอยู่นะ
เออ เออเออเออ
เออ